สวัสดีค่ะ เดี๋ยวก็สู่ช่องซอกุ้งลำเพลิน Official นะคะ วันนี้เรามาบุกบ้านน้องฟิล์ม
มันเริ่มขึ้นน้อยลง เฮ้ย มันดีเปล่า
พยักหน้าหยก สกปรกคือน้องฟิล์ม
โอ้ย
อ๋อเหรอ <laughs> อย่าจังหัวยัง เห็นฉันบอ เห็นแม่บอลูก เห็นแม่บอ เห็นแม่ในเกินรูปบอ ผู้ใดเห็นแม่บอผม เห็นแม่เต้นบอ อ่ะเดี๋ยว สวยๆนะ เคยเต้นสวยๆอยู่ข้างหน้านะ
ดอกผู้เล็กเต้น
<laughs> เต้นบ่คือหมู่บ่ หรือหมู่บ่คือเต้น
ไปหาสูตรให้หน่อยแม่ หนูจะขาย ไม่ หาสูตรมาแล้วสั่งโรงงานขายเลย
ใช่ มันจะมี เราไม่ต้องสต็อกสินค้านะ
เอาถามยี่กุ้งมาตะกี้สิวข่อยขึ้นแบบเต็มบ่เห็นเลย
ผมท่านเด้อ ท่านสิเป่าสิวขึ้น
เองเลย
ขาวนี้ไม่ต้องตุน อันนี้ได้ออเดอร์แล้วไหมนี่ ไม่ต้องลงทุนเยอะ
เขาจะส่งให้เราเองเลย แค่เราโอน
แต่ถ้าเป็นตัวแทนขายเนี่ยเขาสิได้ราคาพิเศษ
อะไรอ่ะ
ได้ ได้ มันจะมี
ที่ข่อยกินจะรู้
จ่อยไหม
ฮะ
จ่อยนะ
ถามว่าจ่อยบ่จ่อย คุมหิวด้วย
ลดลงด้วย
คุมหิวด้วย ทำให้ผิวดีแล้วก็
มันจะเป็นพวกเบาหวานอะ
ผิวไม่มี อันนี้แหละที่ข่อยกินตั้งแต่แรกๆ ที่ว่าสิวข่อยสิหาย
หัวรักหัวหลง
ทุกวันนี้อะถีบมันออกมันยังไม่ออกเลยแม่
อันนี้ไม่ได้ขายนะ อันนี้ซื้อมากิน
มันจะเป็นแบบพวกเบาหวานอะ
แม่เบาหวานก็ดี
เบาหวานนี่จะกินดีมาก พวก
โอ้
พวกที่ป่วยพักฟื้นที่กินอาหารไม่ได้
ก็เรื่องเบาหวานคงสิบ่แม่นข่อยละ ก็นักหวานละแม่นโลดละ
ความดันค่ะ
ความดันขึ้นทุกวันค่ะ
โอ้ย กินจนได้แก้วเช็คเลยเหรอ
ความดันบ่อยค่ะ บ่อย บ่อย บ่อย
แก้วเช็คเอาไว้เช็คอะไรรู้ เช็คเหล้า
เดือนหน้านะคะ มกรานะคะ เริ่มซอกุ้งจะมีน้ำปั่นขายนะคะ
โอ้ย ถ้ากางเต็นท์กับเมื่อยมาแห้งเลยสิมาขายของ
มีน้ำปั่นเหยือกละ 120 บาทขายนะคะ
เอาเวลาตอนไหน
เหยือกละ 120 บาทขายนะคะ น้ำปั่น น้ำปานะปั่น
ขยับไปนิดนึงจะได้
พ่อที่ว่าขาว
เออ
ไม่ หมายถึงว่าขยับ
ไม่หรอก ของหนูมีหลายกล้องแม่ หนูใส่สามกล้อง ได้ทุกกล้อง ดูทุกกระเบียดนิ้ว
บ้านมาหลายมุมแต่ว่ามันกล้องวงจรปิด
พยักหน้าหยก เป่าสกปรก ฟิล์มธนาทิพย์
เอาชื่อนาราทิพย์
อ๋อ นี่ล่ะ คนยังจื่อ แม่นบอ เห็นเอื้อยบอ เอื้อยงามบอ
จ้า จ้า
เอื้อยที่โยนไม้กระทาน่ะงามบอ มีแต่แนวเฮ็ดคู่ปีเลยเนี่ย ปีนั้นก็โยนไม้กระทา ปีนี้ก็ใส่ส้นสูงย่างลงมาก่อนหมู่น่ะแม่
เด้แต่งหน้าเข้มๆ
คิ้วของจังเนี่ย ถ้าถือไอ้นี่นะได้เลย ใส่ชุดจีนก็ได้เลย พระเอก
ใช่ไหมปอไม่เคยแต่งหน้าให้มันนะแม่ ปอให้มันเรียนรู้เอง
ไม่แบบ แต่งหน้าเก่งไง
พอให้เรียน
แต่งหน้า
แต่งหน้าเองใช่ให้มันเรียนรู้เอง
ดูดันดูดัน
แต่งให้ฉันแหน่เธอฉันแต่งหน้าบ่เก่ง
เมื่อก่อนเราแต่งหน้าเหมือนลิงมากเลยอ่ะ
ทุกคนมันก็เหมือนลิงทุกคนแหละ
ตอนนี้เหมือนอุรังอุตัง
แต่ก่อนเหมือนลิงใช่ไหมทุกวันนี้เป็นอุรังอุตัง
โตขึ้นมาอีกนิดนึง
ตัวนี้ก็เหมือน
เป็นคิงคองแล้วค่ะ
กอริลลา แต่ละคนเนี่ย
เมื่อวานมีคลิปน้องฟิล์มอยู่แต่ว่า อัพเสร็จแล้วแต่ยังไม่ลง
แล้วทำไมไม่ลง
ต้องมืออื่นเหรอ
ลงมื้อนี้ล่ะแต่ว่าเขาจะเข้าหมายบอกคือ ตื่นขึ้นมากอะ
ไม่ไหว
ค่าแต่ขึ้นบินน้ำมัน รับค่าประกาศให้พ่อมารับค่าประกาศอะไรเขียนมาไว้
เมื่อก่อนฟิล์มนาราทิพย์ดองเอาไว้เป็นเหล้าองุ่นเป็นไวน์
ไม่ได้ดองใครค่ะเพราะว่าเขาแบบซอก็คือ real time มันก็เจอ real time
ฟิล์มนาราทิพย์
แซ่บบอ
เรียบร้อย โตวิตามินทุกวันนี้
พี่สายพินยังมาไม่ถึงเหรอ
ไปซื้อเค้กให้เปล่า
แม่ยายอยู่ไหนครับ
ฮะ
อะไร
เอาอีกเหรอ วางอยู่ตรงนั้นกับขวดน้ำวางตรงทิชชู่น่ะแม่วางไว้ให้เห็นไหมเนี่ย
เอาไว้ทางไหนได้เนี่ย
ฮะ
ฮะเปา
วางไว้ทางนั้นแม่
ทางโน้นนะ
เอาใหม่เลยลูกเอาใหม่หาไม่เจอเอาใหม่
อ้าวแม่ไม่ได้
ผู้บ่าวผู้ไม่มีเวลาหาใคร
ทีเนี้ยตัวไหนก่อนเนาะ
เปรี้ยว
ทีเนี้ยกวักตัวไหนก่อนเนาะ
เอา
ว่ามันไล่สด
เอาก็
ว่ามันไล่สดหนาเวทีนะ
ขอบคุณรัฐบาลไทยนะคะเมื่อวานนี้รัฐบาลไทยให้มา 30,000 ไปซื้อโทรศัพท์มา 28,000
แล้วโดนถูกหวย ฮานอย 36
เยอะไหมแม่
ถูกเยอะอยู่
ปังมาก
500
นะ
ด้านน้อยนะ
ขอบคุณรัฐบาลไทย
5 9 4 5 50,000แล้ว
สื่อซัมซุง
ฮะ
เอาลูกเอาใหม่
ไม่ชอบซัมซุง
สื่อรุ่นเดียวกันเบอร์ตัว
ป๋าคนละรุ่น
ซื้อ91มันตีกลับ
รุ่นนี้ยัง
นั่นแหละแม่
อันนี้ vivo
มัน เล่นล็อก
อันนั้น oppo
เออ
อันนี้ realme กินแล้วมันกินแล้วมันกินแล้วมันกินแล้ว
แล้ว
กินตั้ง2 เม็ดกินย่น
สองเมตร
กินอะไรเยอะแยะเดี๋ยวมึงก็หลับไม่ขึ้นฉากอีก
บำรุงบำรุง
เว้ย อันนี้จะแรงอยู่นะ
ฮะ
ถ้าแม่มาจะไม่ได้ทางหลับเด็ดขาด ไม่มีหรอกการหลับอ่ะ
อยู่ใส่นี่ เนี่ยแดนเซอร์30คนก็สวยไหม
เนี่ย
60คนจะอีหยัง
มันหก
6เอ๊ต้องกองมันไว้
แล้วมันก็เต้นเหยียบตีนกันอยู่ว่าซั่น
เฮ้ย
กินอะไรรองท้องอย่างลูกปลาหมึกกับเย็นหมดแล้วน่ะ
เหยียบตีนซุมื้อใดเพลงกันพี่สูใส่ใหญ่เด้เพลงกัน <laughs> หยังวะ เพลงหยังเกาะหือ
ว่าแม่ว่าจะ
เพลงหยังเกาะ
แต่กระบะเหลืองอันนี้ก็ใช้คุ้มนะ3 ปี
เร็วๆเลยแม่ค้า ส่วนสายใยมีตั้งหลายเพลงสามเพลง
เพลงของเขาเต้นไหม
บอกกล้าเจอ
เออ บ่กล้าเจอ บ่กล้าเจอ
ชื่อเพลงอะไร
บ่กล้าเจอแต่เผลอใจไปก่อน
อ๋อ มากินข้าวด้วยกันนะ
อุ้ย ขอบคุณค่ะคุณแม่ หนูเสร็จจากฟิล์มนี้หนูก็จะไปอัพคลิป
หาผัว
แล้วก็จะขึ้นบ้าน ปิดบ้านอยู่บัดนี้ เขาขึ้นอยู่ ขอซื้อไอโฟน แต่ขอละว่าขอซื้อไอโฟน ขอซื้ออันรถมอเตอร์ไซค์แต่คันหนึ่งบ่ดีกว่าบ่ ขอให้ขอซื้อไอโฟน ขอซื้ออันมอเตอร์ไซค์ขอบ่ดีกว่าบ่
มอไซค์มันก็ไปฮอดประเทศนอกบ่ได้นี่ล่ะ
เออ
เอา ก็อันนี้ก็ไปฮอด
มันทัวร์ได้ฮอดแอฟริกาใต้ อเมริกาเหนือ
อันนี้ก็ไปเท่าไหร่แหม
มอไซค์มันทำมาหากินไม่ได้นะ นี่มันทำเงินได้นะ
อันนี้ก็ทัวร์ได้
เออ นี่แหละ นี่แหละ มาอย่างเงี้ย สามสี่เครื่องเงี้ยดีกว่า
ทีเดียวเนี่ย
อันเวลา
เจ้าเงินซื้อไอโฟนน่ะมาซื้อรุ่นผู้ดี
ไอ้เป่า
ตะต้นตะโดน
บ่โดน บ่โดน
บ่โดน บ่โดน บางใด
เวทีนี้สวยนะ
บ่โดน บ่โดน เวทีนี้สวย
บางพี่ใส่ชุดสีกัน
ให้อีเปียวเบิ่งชุดผู้ฉันบ่ซ้ำ บ่อัน บ่ได้ฟิต บ่ได้แมทกันเลย
แมท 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 แมทอยู่แม่
แมทนี้แมท
แมทนี้แมทเดียว แมทหน้าไม่ต้อง
เดียวนะ
ชุดที่ว่าเขาซื้อคือกันไหม
นี่พรุ่งนี้ใช่ไหม ยูเนียนมอลล์อีกแล้วเหรอ
ครับ
หาเรื่องอีกแล้ว
มื้อนี้ใส่สูทอันนี้
ขาวเหรอ
ฮะ
ขาวเหรอ
ไม่ สูทจะใส่ไปขายปุ๋ย
ใส่ไปขายปุ๋ย
โอ้ บ่ได้ขายเว้ยมื้อนี้เว้ย
เออ ก็เขาไม่ให้ขาย จะไปขายอะไร
สคริปต์เขาออกมาแล้วเหรอ
ฮะ
สคริปต์ออกมาแล้วเหรอ
เมื่อวาน
เปียวเอายานอนหลับให้พี่กินหน่อย
เขาตัดสปอนเซอร์ออก
เอายานอนหลับให้พี่กินหน่อยพรุ่งนี้
โอเค บายบาย see you next time แล้วค่อยเจอกันนะ